สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพี่น้อง กลับมาอยู่มุมเก่ามุมเดิมใหม่แล้วพี่น้อง มุมปลายซานบ้านยายเงิง มื้อนี้ลุกแต่เช้าแหน่พี่น้องเอ้ยลุกมาเตรียม ของใส่บาตรให้พ่อใหญ่พามแล้วก็ สิเฮ็ดกินเลยพี่น้องว้าย เฮ็ดยังไงนะ สิแปรงฟัน <coughs> หมักแตงแล้วก็มันแก้ว หาหมักแตงหน่อยไปใส่บาตร มันแก้วใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เพิ่นเมื่อใส่คนเดียวมื้อนี้ เฮาบ่ได้เมื่อนำ เฮาสิมา ทำอาหารเช้าเฮาพี่น้องปลาหมึก จะทำผัดปลาหมึกพี่น้องเอ้ย มันบ่สุกนะบ่ใจเพิ่นจีทิ่มสิเลงเงไว้อยู่ เฮาเจาะกินตัวมันสุก เตรียมไว้ให้ล่ะ ข้าวใหม่ เอาข้าวใหม่มาใส่บาตรพี่น้อง ใหม่ๆหอมๆ มันแก้วหนึ่งมื้อคืนนี่ ใส่บาตรก็บ่เบิดดอกพี่น้องเอ้ย ใส่เข่งใส่ซองหัว เอามาใส่บาตรนะก็เหลือหักเอาไว้กิน ซอยปลาหมึกก่อน เข้าสู่การผัดกะเพราต่อพี่น้อง โอ๊ย เสียดาย คั่วปลาหมึกก่อน ขั้นตอนแรก พี่น้องอย่าถ่วงน้ำมาเลยพี่น้องเลย กินฉันกินกับข้าวหุงแล้วจะกินยังรสหมักใส่แต่น้ำหลายๆบ่ค่อยสิเน้นตอนบ่หลายตอนก็เน้นอยู่แต่ว่า อาศัยน้ำนัวมันนั่นเด้พี่น้อง อาศัยน้ำนัวมันนั่นเด้ แล้วก็ เฮาสูตรของเฮาจะเอาลงพร้อมเดียวกันเลยพี่น้องอันนี้หอมหัวใหญ่ ลงปกหน้าไปซะเลย นี่ ปรุงบาด ซอสหอยลงไป น้ำปลาลงไป เพิ่มความนัวอร่อย ขึ้นอยู่กับผู้มักแม็กกี้ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผงนัว อีกหนึ่งอย่างก็คือน้ำตาล ผัดปลาหมึกเข้าไปหมักหวาน หวานน้ำหนาจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย จากนี้เราก็ขลุ่นมัน บ่เน้นหน้าตาเด้อพี่น้อง แต่เน้นรสชาติ อีกินอยู่บ่ผัดกะเพรานี่ ว่าอี คือเงียบแท้ สงสัยอีบ่กินอยู่ อีเอ้ย กินอยู่บ่ น้ำมันมาเองมันเนาะ บ่ต้องใส่น้ำ มันมาเองมันเลย มื้ออื่นนี่ ออกใหม่คำหนึ่งนั่นนี่เนาะ
อืมเอาใหม่คำหนึ่งเดือน 12
ถึงเฮือนนางดาวกับปานนี่นะมื้ออื่น
อืม
เฮือนนางดาวประเจิดประเจอพี่น้อง
อืม
ได้นอนเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มแล้ว
อืม พอได้ขึ้นนอนซะเฮือนหลังนั่นก็ หัวหัวซะ
พอได้นอนซะบ่ เฮาบ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกให้เมื่อยเฮาบ่ได้เมื่อดอกมันไกลโพด
ใกล้กว่าปากซี่อีกเลย
หัวและ หัวปากเซ่ปากสั้นอีก
อันนั้นที่น่ะ
ไกลได้พี่น้องเอ้ยมันบ่ไกลเลย ไกลจริงๆนะ น้ำมันมาเองมัน
ใกล้กว่า ใกล้กว่าปากเซ่และปากเซ่นี่ซ้ำกันกับท่าแขกบ่นะ ฮะ ท่าแขกกับปากเซ่ซ้ำกันบ่มึงอะ
โดยอีตุ จักลักวะไปอันท่าแขกนี่
น้อยจักแล้ว
ปากเซ่มันก็200กว่าลักเพื่อฮอดบ้านอีพ่อ ค่ากลับ400กว่าคันไปกลับก็เลย
แต่ปากเซ่ แต่ฮอดปากเซ่คือบ่190ลัก
บ้านนี้เลยลงไปบ้านอีพ่อตกอยู่200ปลายลักเนาะ เพราะว่าบ้านพ่อเฮาขึ้นชื่อเมืองปากเซ่อยู่แต่มันไกลปากเซ่ออกไปเด้พี่น้อง มันไกลเด่งๆออกไปอีก อร่อยมากเลย กดอีกจักบาทหนึ่ง
กูหมอดเนี่ยได้ไผ่
อย่าพึ่งมันบ่แจ้ง มันคืออยากเป็นสีจางๆ เพิ่มน้ำปลาอีกก่อน เผื่อกินกับข้าวหุงเด้พี่น้อง กินกับข้าวมันต้องรสชาติมันจะจี๊ดจ๊าดแหน่จักหน่อยหนึ่ง
ก็พักซะก่อน ที่ว่าสิกิน
สุกแล้วพี่น้อง ได้ใส่เบิ่งหน้าตามันจ้ะทุกคน นี่เด้พี่น้อง น้ำมันบ่ได้ใส่ มันมาเองมันเลยพี่น้อง โอ้ย คนแบบทุกลุกทุกทนเลย มาเองมันจ้า น้ำใส่แกง ผัดตามใจฉันเด้อพี่น้อง เหมือนตามใจเธอเลย ตามใจฉัน แซ่บบ่แซ่บก็อยู่นี่ ปิ้งให้พ่อใหญ่พามอันนี้พี่น้องเอ้ย เราอยากกินปิ้งมันเราอะ แบ่งปิ้งแหน่ แบ่งผัดแหน่ เป็นผัดเป็นทอดเราสิบ่ค่อยมักปานใด ปิ้งให้แหน่เด้อเราอะ ให้เบิ่งใหม่ พอพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ ราดข้าวสีฮ้อนๆ ก็ถือว่าโอเคแล้ว อาหารเช้าเฮา เพิ่นเอามาแต่ตักบาตร เพิ่นสิกินตัวนี้ เฮาสิปิ้งไว้ให้เพิ่น เพิ่นก็มาตักบาตร เนาะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็จะได้ลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง แต่งพาข้าวก่อน ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ชม ชุบ